มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P. Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่า วันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า D B.M.P. Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว คืนพลังความเป็นชายให้ตัวคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P. Double Max Plus มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P. Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่า วันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า D B.M.P. Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P. Double Max Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สุขภาพดีมีพลังกับดีบี
กับ ดีบีเอ็ม
เอ็มพี
พี Double Max Plus
Double Max Plus ค่ะ
เราสนับสนุนให้คนไทยและชายไทย
รักครอบครัวค่ะ
รักครอบครัว พบกับพวกเราสองคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โออุ้ยลืมสวัสดีกันเอง
ไม่เป็นไร คือสวัสดีตอนไหนก็ได้ เพราะว่ายังไงแล้วก็ยืนหนึ่งคือทุกครั้งเนี่ยเธอเธอมีความเซ็กซี่ตลอดอยู่แล้ว
หนึ่ง ไม่ได้ค่ะ
เพราะเธอเป็น brand ambassador
ใช่นะคะ เรื่องของความเซ็กซี่ความแซ่บเนี่ยก็ต้องติดตัวเชอรี่แต่ว่าเรื่องของสุขภาพดีมีพลังก็คือ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
D B.M.P. Double Max Plus นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อทานแล้วปัญหาครอบครัวจะหมดไป เรื่องนอกใจจะไม่มีค่ะเพราะว่าอะไรคะ
อืมแน่ เพราะเราสนับสนุนให้ชายไทยรักครอบครัวนะคะ
อ่าถ้าท่านชายนะคะที่อยากจะมีสุขภาพดีตอบโจทย์เรื่องความรักนะคะ ให้ความสุขทั้งตัวคุณและคนที่คุณรักแล้วก็โทรมาปรึกษาเราก่อนได้เลยตอนนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นหน้าเราสองคนก็จะรู้เลยว่า
ได้เลยค่ะ
D B.M.P มาแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง นะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องสำคัญของคู่รัก
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า D B.M.P เนี่ยตอบโจทย์คู่รักแบบไหนในตลอดระยะเวลา
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
โหสิบปีนี้แบบเรายืนหนึ่งเลยเนาะเรื่อง
มีทั้งแบบรายการสดนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่ารายการที่เชอรี่กับพี่โอมาพูดคุยกันมากมายหลายช่องทางเลยทีเดียว
ค่ะ
ที่เราจะนำเสนอในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้นะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่
แข็งแรงขึ้นสำหรับคุณผู้ชาย
อืม
และก็มีความแข็งแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยค่ะ
ถามรี่ดีกว่าค่ะเพราะว่าปัญหาที่พบบ่อยแล้วก็แบบมี
จ้ะ
call มาในรายการสดอ่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนอันดับแรกเลยคือสุขภาพไม่แข็งแรง
อืม อืม อันนี้สำคัญเนาะ
ถูกหรือไม่มีความต้องการ
ค่ะ
อยู่ๆก็หมดความต้องการไปเลย
อืม
หรือ ร่างกายอ่อนเพลียเบื่อหน่าย
อ๋อ
มันจะดูเอายังง่ายๆพี่โอ
ค่ะ ค่ะ
จะจะสังเกตเวลาที่คนโทรเข้ามาน่ะ
อืม
คือพอจัดรายการกับคุณอาใช่ไหมคนโทรเข้ามาเราจะแบบเหมือนลองคิดในใจก่อนเลยว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ามันออก
เราฟังได้จากเสียงเลยใช่ไหม
ถูกต้องนะคะบางคนเนี่ยอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเสียงออกมาสวัสดีครับคุณเชอรี่
อ่า ค่ะ เขาเพิ่งตื่นหรือเปล่า
ไม่แต่จัดรายการตอนทุ่มหนึ่งพี่โอ
อ๋อเหรอ อ๋อ
สวัสดีคุณเชอรี่อ้าวยังไงพอสอบถามไปมาก็คือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่แข็งแรง
อา อ๋อ
หรือว่าขาดในเรื่องความความต้องการไปในตรงนี้นะคะ
อืมอืม
ร่างกายก็เลยอ่อนเพลีย
อืม
บางคนพี่โอโทรเข้ามา สวัสดีครับคุณเชอรี่คุณอา
โอ้โหเสียงเสียงสดใสเลยนะ
ถามไปถามมาอายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าครับฮะ
ค่ะ คุณพระเจ็ดสิบห้าแต่เสียงสดใสกว่ายี่สิบกว่าๆเหรอ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
อันนี้เรื่องตรงนี้มันขึ้นอยู่กับระบบภายใน ความแข็งแรงจากข้างในนะคะ
อืม
เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้ามีสุขภาพภายในที่ดี มีความแข็งแรง
ค่ะ อืม
มีความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
ทุกอย่างก็คือจบ
ใช่เราถึงนะ
มันก็จะออกมาว่าแฮปปี้มีความสุข
นอกเหนือจากการที่เราดูแลกันมาแบบสิบปีที่ยาวนานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะที่เราได้รับความไว้วางใจนั่นคือมีมาตรฐานต่างๆ
อ่า
ทำให้คุณลูกค้าหรือแม้แต่คุณลูกค้ารายเก่าและรายใหม่นะคะประทับใจนั่นเองนะคะหนึ่งนั่นคือเลขทะเบียนอย
ค่ะ อืม
สองเครื่องหมายฮาลาลนะคะชาวมุสลิมอิสลามทานได้และสามค่ะ
ค่ะ
จี เอ็ม พี และสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือ เอช เอ ซี ซี พี
นอกจากนี้ค่ะ ส่วนผสมของเราก็ประกอบไปด้วยสมุนไพรนานาชนิดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสมุนไพรที่เขาเรียกว่ามีสรรพคุณในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ
อืม
อาทิเช่นค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง หญ้าหนอนหรือตังถังเช่านะคะเป็นหญ้าหนอนของแท้จากแหล่งกำเนิดเลย
ค่ะ
หญ้าหนอนตังถังเช่าเป็นหญ้าหนอนที่มาจากเทือกเขาทิเบตจากแหล่งกำเนิดของหนอนถังเช่าที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีหญ้าหนอนตังถังเช่าช่วยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเพิ่มภูมิต้านทานโรคทำให้ร่างกายสดชื่นช่วยแก้อาการอ่อนเพลียช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายช่วยชะลอความแก่ชราและความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายช่วยในด้านอารมณ์ลดอาการหงุดหงิดลดความซึมเศร้า
แล้วก็ยังมีในส่วนของโสมนะคะ
ค่ะ
โสมเนี่ยคือคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว ในเรื่องของการแต่เป็นเหมือนยาบำรุงกำลังเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ในส่วนของโสมเลย
คือคนจีนเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนชูเรื่องนี้มากๆนะคะ
ถูกนะคะ
โสมเป็นสมุนไพรที่กล่าวขานกันมานานจากอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งโสมนับว่าเป็นพระเอกในเรื่องของยาชูกำลังคนจีนในสมัยก่อนนำมาทานทุกวันจะทำให้แข็งแรงไม่แก่ง่ายรักษาโรคภัยที่มักเกิดกับคนสูงอายุ โสมเป็นสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงอวัยวะภายในร่างกายทำให้ร่างกายชุ่มชื่นช่วยแก้อาการอ่อนเพลียโสมยังมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดป้องกันสภาวะเส้นเลือดอุดตัน
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะ
ค่ะ
เวลาเราพูดเนี่ยเราจะเน้นย้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุปลายเหตุวันนี้คุณอาจจะเจอปัญหาต่างๆมากมาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เชอรี่บอกร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนเพลีย
ค่ะ
ความเครียดต่างๆ แต่ถ้าเรากลับมาที่สุขภาพของเรา
ค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้คุณต้องสร้างเอง แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ เราอยากจะให้ชายไทยหันมาดูแลสุขภาพกัน
ถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่างช่วงก่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบดูแลสุขภาพความสวยความงาม
ค่ะ ใช่เราไม่ยอม
ออกกำลังกายฟิตเนสทานอาหารต่างๆ
ถูกต้อง
แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้มันไม่ใช่แค่ผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายเองก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เช่นเดียวกันค่ะ เลือกรับประทานอาหาร
ค่ะ
ต่างๆ ดื่มน้ำนอนพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกาย และที่สำคัญเนี่ยควรจะหานะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างนะ
อืม
ให้มีความแข็งแรงจากภายในขึ้นมาอีก เพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่อะไรครอบครัวจะได้อบอุ่น
อื
ความรักจะได้
ม
happy และก็ที่สำคัญพี่โอคะถ้าผู้ชายมีความแข็งแรงแข็งแกร่งจากภายในเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้มั่นใจในตัวเอง
ใช่แล้วก็จากที่เราแบบไปหาค้นคว้ามาเนี่ยนะคะบอกว่าชายมากกว่าอายุ
ค่ะ
สี่สิบ ปีขึ้นไปมักจะมีปัญหาอย่างที่เชอรี่ได้บอกแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะจะตอบโจทย์หมายความว่าวันนี้เราจะบอกคุณผู้ชมได้อย่างไรเนี่ยเราต้องมีกูรู
อืม ค่ะ ถูกต้อง
คือเราสองคนเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้หญิง
อ่า
ที่เรารู้ว่าผู้ชายต้องการอ่า
อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องปัญหาผู้ชายอย่างเช่นว่าต่อมลูกหมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ ความลึกซึ้งนะคะของโรคภัยต่างๆหรือแม้แต่ความรู้สึกของผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาอยากจะถ่ายทอดแบบไหนถ้าพูดถึงกูรูเชอรี่พี่ก็คงจะต้องขอกูรูที่จัดรายการกับหนูแล้วล่ะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่เพราะว่าผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าพูดชื่อออกไปไม่มีใครไม่รู้จัก เอาเป็นว่าถ้าผู้ชายไทยเนี่ยอายุ
ค่ะ
สามสิบ อัพไปแล้วเจนนั้น จะต้องเป็นแฟนคลับของผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ
นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงจากภายในของผู้ชาย
ค่ะ
เอ
ค่ะนั่นคือ
อ อากังฟูค่ะ อากังฟูของเราตรงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ จะแข็งแรงขนาดไหนและวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับอะไรนะคะเดี๋ยวรอติดตามในช่วงหน้าเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มาชมโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของ
ก่อนไป
D.B.M.P ของเราก่อนบอกเลยคุณขา ที่ผ่านมา สิบ ปีเนี่ยเราจัดหนักจัดเต็มมาตั้งแต่ขวบปีแรก
ค่ะ ใช่
เต็มมาตลอดไม่ว่าจะฉลองครบ
อืม
สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปีเราก็จัดเต็มมาตลอด
ค่ะ
แต่บอกเลยว่าโปรโมชั่นนะคะ ครบรอบขวบปีที่ สิบ ของ D.B.M.P ของเรา
อย่าบอกว่าจัดเต็มหนักกว่าเดิม
พี่โอหนึ่งราคาเนี่ยนะถูกลง
ค่ะ ค่ะ
และของแถมเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว
โปรโมชั่นพิเศษ D.B.M.P หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D.B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B M P หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B M P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B M P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B M P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ก็โดยส่วนตัวนะคะก็เป็นแม่บ้าน เรื่องอย่างว่ามันก็สำคัญกับชีวิตคู่เนาะคนเราอ่ะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีบ้างกิจกรรมเรื่องความรัก และแบบด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมคะแล้วก็แบบเรื่องอย่างว่ามันก็อาจจะแบบมีบ้าง ไม่มีบ้าง บางทีเราก็ยังมีความต้องการอยู่ ซึ่งตัวเราเองอ่ะก็ยังอายุไม่เยอะเนาะแค่ สามสิบ กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็อยากให้เขามีความตื่นเต้น แล้วเราอีกเองเราก็ต้องการความสุขตรงนี้ ซึ่งมันสำคัญกับชีวิตคู่ทุกคู่นะคะ เพราะว่าเรื่องความรัก เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องแบบนี้มันสำคัญกับชีวิตคู่ทุกคู่มันก็จะทำให้เราอะรักกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกดีๆกันมากขึ้น ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันนานๆแล้วทุกอย่างต้องเหมือนเดิม ตัวเราอะค่ะก็เลยตัดสินใจเลือก D B.M.P ตัวนี้ซึ่งมันทำให้ชีวิตคู่เรากลับมามีรสชาติมีตื่นเต้น แล้วก็ทำให้เรารักกันมากขึ้น โอเคมากขึ้นกับเรื่องความรักของเรา แล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลอง
และแล้วตอนนี้เขาคนนี้ที่เรียกว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่เป็นเหมือนตำรากูรูผู้รู้ในเรื่องของความแข็งแรงของผู้ชาย ที่เชอได้บอกเอาไว้ว่าผู้ชายนะถ้า สามสิบ ขึ้นไปแล้วเจนนี้ยังไงก็ต้องรู้จักผู้ชายคนนี้เขามาอยู่กับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับอากังฟูด้วยค่ะอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอา
สวัสดีครับ
ดูค่ะ
วันนี้ดีใจมากเพราะว่าพอมาทำรายการทีจะได้เจออากังฟูครั้งหนึ่งไงอืม
วันนี้ก็เลยขอเชิญคุณอานะมาพูดคุยกับเราหน่อย
ไม่เอา
ค่ะ
อันนี้
ยิ่งเรื่อง
มาให้ความรู้ด้วย
ใช่
อันนี้
เรื่องความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อันนี้
ถามคุณอาเลย
อันนี้ถ้าพูดจริงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
อา ทานเป็นประจำอยู่แล้วอาถึงกล้าไง
อืม อ๋
อ่า
ที่จะมายืนยันในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอย่างอายุอาเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วเนี่ย
อ ค่ะ โอ้
อืม
เจ็ดสิบหกแล้วเหรอคะโอ้ยังแข็งแรงมาก
เจ็ดสิบหกแล้วนะทีนี้ ทีนี้ไอ้ความความรู้สึกของคนเราเนี่ย
ๆค่ะ
บางทีเนี่ยว่าไอ้อายุห้าสิบ หกสิบเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าโอ้แย่แล้ว
อืม
ไม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้ารู้จักในการเสริมเติมแต่ง
ค่ะ
ใช่ไหมรู้จักบำรุงรู้จักอะไรแล้วก็ต้องใส่ใจพิถีพิถันในการที่จะหาอะไรมาเสริม
อ่า
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญ
อืม อ
มันมีงานศึกษาวิจัยในสหรัฐเลยนะคะคุณอา
ืม
อ่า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 
คุณผู้ชมว่า คนผู้คนที่มีกำลังมีความสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
มันจะลดลงลดน้อยถอยลงด้วยหลายปัจจัยด้วยกัน
ค่ะ
อืม
อย่างที่หนึ่งเลยเครียด
อืม
จริงไหมคะ
ใช่ไหมอา
อืม
อืม
เครียดเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกลดลงหรือเจ็บป่วยก็มีหรือ
อืม
อืม
หมดความต้องการไปเลยหรือเบื่อหน่าย
อืม อืม
ตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะคะหรือเกิดจากความไม่แข็งแรงภายใน
อืม
ของร่างกายเรา
อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเราวัดกันเอาเอาในความเป็นจริงเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติอะผู้ชายที่หล่อหน่อย
อ่
อืม
นะ
า
หล่อหน่อยมักจะเลือก
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
อ่ามักจะเลือก
อ่าเขาก็คิดว่าเลือกได้เนาะอืม
ใช่มันไอ้มักจะเลือกได้ทีนี้พอไปเจอไอ้ที่ไม่ถูกเทถูกใจอะไร
ค่ะ
อารมณ์มันก็ไม่เกิด
อ
อ
นี่นี่
ื
ืม
แต่มันก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกัน
ม ค่ะ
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 ผู้หญิงสวยหรือว่าผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันพอจะเลิศมั่งแล้วเนี่ย
สวยแบบไหนสวยแบบไหน
อย่าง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 
อ่า อย่างซ้ายมือของอาเชอรี่อ่า
อย่างเชอรี่เนี่ยอย่างเชอรี่เนี่ย
อ่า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 
อ่าอ่าค่ะ
นะ พอถ้าเจออ้าวเราต้องยอมรับดิพอเวลาพอเวลาที่เราเจอเนี่ยผู้ชายเนี่ยที่มองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกเทศถูกสายตา
ค่ะ
อืมอืม
ถูกอะไรอารมณ์เราก็ไม่เกิดคืออย่างนี้ ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
พอเวลาถ้าห้าสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่า สมรรถภาพแล้วก็ระบบอวัยวะภายในร่างกายของคนเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าห้าสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะมันจะมีความคิดว่าเหมือนกับสามสิบหรือสี่สิบเนี่ยไม่ได้
อืม
อ๋อเป็นไปโดยอัตโนมัติของร่างกายเหรอคะ
เพราะส่วนมากแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใจถึงใจสู้ใจยังนั่นอยู่นี่อยู่แต่จริงๆแล้วระบบภายในอวัยวะภายในเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันมันไปไม่ถึง
ค่ะ
ซึ่งการมีกิจกรรมคู่รักสำคัญอย่างไรกับการมีชีวิตคู่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันข้อที่เชอคิดว่านะมันเป็นการเหมือนการบอกรักนะอายังบอกรักเราบอกกันต่อปาก
อืม
พี่โอรักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่เป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันน่ะ
อืม อืม ค่ะ
ภาษากายมันก็สำคัญและการมีกิจกรรมคู่รักกันเนี่ยมันคือการทำให้ความสัมพันธ์มันแน่แฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกมีเซอร์ไพรส์มาบอกอา
ค่ะ อืม
อืมอืม
ค่ะ
อาจะอาจจะยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้นะจะบอกอาตรงนี้เลยพร้อมคุณผู้ชมพร้อมพี่โอด้วย
อ่าอ่า อืม
ค่ะ
ตอนนี้ D.B.M.P Double Plus ของเรามีโปรโมชั่นใหม่
อืม
อืม
ซึ่งข้อที่หนึ่งนะคุณอา
อืม
ค่ะ
ค่ะพี่โอค่ะราคาลดลง
อ่า
อืม
แต่ของแถมเพิ่มมากขึ้นอีกอา
อ
อืมอืมื
จากปกตินะคะเราอยู่กับ
ม
D.B.M.P กันมานานแล้วทั้งคู่เลยนะคะคือเราก็จะเห็นว่าแต่ละปีแต่ละครั้งคือที่มีอยู่เนี่ยมันก็แถมกันเยอะราคาก็แบบว่าประหยัดเหลือเกินอยู่แล้วแต่ณตอนนี้ครบรอบสิบปีของเรา
ค่ะ ใช่
เออเออเออ
ค่ะ
แถมเพิ่มไปอีก
โปรโมชั่นพิเศษ D.B.M.P หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D.B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B M P หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B M P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B M P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบในการออกกำลังกายมากๆเลยครับผมผู้ชายยุคใหม่ในสมัยนี้แน่นอนครับต้องออกกำลังกายทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์และนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับส่วนตัวผมแล้วผมเลือก D B.M.P Double Max Plus นะครับถามว่ามันดียังไงมันทำให้ผมมีเรี่ยวมีแรงหลังจากการออกกำลังกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับพอผมกลับบ้านไปปกติสมมุติถ้าไม่ได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ครับผมจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกอ่อนเพลียแต่ผมพอทานตัวนี้แล้วผมรู้สึกเฮ้ย มันทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นมีเรี่ยวแรงมากขึ้นร่างกายรู้สึกแบบ fresh มากขึ้นทำให้เราสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้มากยิ่งขึ้นทำให้ผมเหมือนกับแบบมีเวลามากขึ้นนะครับผมแน่นอนครับเป็นอะไรที่ work ลองมารับประทานกันนะครับ D B.M.P Double Max Plus
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะชนิดน้ำเนี่ยนะคะก็คือเอ่อเป็นสารสกัดจากโสมเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถที่พิเศษคือสามารถทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ๋อ
นะคะจะช่วยในเรื่องของความผู้ชายก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงนะคะซึ่งจะใช้เวลาน้อยกว่าแบบแคปซูลนะคะแต่ของผู้หญิงเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดเลือดลมจะสูบฉีดใช่ทานไปแล้วจะรู้สึกแบบเอ๊ะมันตึงๆแก้มจะฝาดฝาดเพราะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยอ่ะผู้ชายอย่างหนึ่งผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม สูบฉีดดีขึ้นอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องไปด้วยกันทั้งคู่หลายครั้งหลายทีที่คุณผู้หญิงเนี่ยนะคะความรู้สึกเนี่ยมันช้าความรู้สึกมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แล้วก็บางทีมันเกิดจากความเครียดเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ความเครียดและอะไรต่างๆนานาหรือความนอยแบบนี้นะคะผู้หญิงบางคนก็เดินทางช้านะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะอืมอืม
D B.M.P ชนิดน้ำเนี่ยก็จะไปช่วยนะคะให้อารมณ์และความรู้สึกของคุณผู้หญิงเนี่ยมาเต็ม
ค่ะ ค่ะ
คือ
ขึ้น
อา
มันทำให้มัน warm up ให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
การครองคู่ก็จะสมบูรณ์
อา จะ
อืม
แล้ว
สมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ยนะคะต้องบอ
อืม
ค่ะ
กว่าวันนี้เนี่ยเรามีจากทางบ้านด้วยเพื่อมายืนยันว่า เอ้ย เวลาทานไปแล้วเป็นยังไง
สั่งดับเบิลแม็กไปทานแล้วเนี่ยนะ เป็นยังไงครับ
ดีครับผมสุขภาพดีครับผมถ้าสุขภาพดีอย่างอื่นดีตามมาหมดนะครับ
อ๋อ
รู้สึกดีมากเลยครับหลับสบายนะฮะถ้าถ้าถ้า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ครับผมหลับสบาย
ผมทานแล้วมีความรู้สึกว่ามันช่วย เกี่ยวกับเลือดลมดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ยผมว่าอ่าทานทุกวันที่อาแนะนำผมอะ
ใช่ใช่ อ่าอ่า
แล้วผมก็ทานมีความรู้สึกว่าเลือดลมดีแบบว่ากระฉับกระเฉงขึ้นนะครับอ่า
ก็แน่มันแน่นอนอยู่แล้วมันคือบอกว่า
หมายหมายถึงต่อวันนะครับอื่นด้วยหรือเปล่า
ถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันจะดีดีตามไปหมด
ครับ
และนั่นเป็นส่วนหนึ่งแค่ส่วนเดียวนะคะจาก
อืม
ค่ะ
เสียงจากทางบ้านที่เชิญกับคุณอาจัดรายการสดกันบอก
ใช่
อืม
เลยว่าปัญหาของคุณผู้ชายเรื่องของความแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีมาทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์ใช่ไหม
มาปรึกษาปัญหากัน ซึ่งทางเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแต่ที่แน่ๆนะคะ
ค่ะ
ที่แน่ๆเลยนะคะพี่โอคุณอาขาอย่างที่เรารู้กันดีอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าคุณผู้ชายมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงจากภายใน มีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นแฟ้น
ค่ะ
มันแบบว่าเริ่มสั่นคลอนเนื่องจากปัญหาสุขภาพแล้วแล้วก็นี่
อืม
D.B.M.P Double Max Plus ของเราช่วยคุณได้ ไม่ต้องอายนะคะความจริงถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคุณภรรยาหรือเป็นคุณแฟนและเป็นผู้หญิงดูรายการอยู่
ค่ะ
เฮ้ย ผู้หญิงบางทีรู้ปัญหาเร็วกว่าผู้ชายนะอาใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงอะเป็นฝ่ายรับบางทีผู้ชายยังไม่รู้ตัวเลย
อืม
ว่าตัวเองมีปัญหา
อืม
ผู้หญิงคนที่เป็นแฟนคนที่เป็นภรรยารู้แล้ว ก็ไม่ต้องอายนะคะ
ก็สามารถซื้อให้กับคุณผู้ชายได้
ใช่
พออายุเนี่ยเริ่มใกล้เข้าห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ระบบอวัยวะภายในของร่างกายของผู้ชายเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมเริ่มถอยลงทีนี้ไอ้เริ่มเสื่อมเริ่มถอยลงเนี่ยผู้ชายส่วนมากเนี่ยยังมีความมั่นใจในตัวเองสูงว่าเฮ้ยยังแข็งนะยัง
อื ม
แกร่งนะยังมีพลังนะยังอะไรนะแต่แท้จริงแล้วระบบภายในเนี่ยมันจะเสื่อมถอยลงมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
ถ้า ห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มถอยลงมาเรื่อยอย่างอาเนี่ย
ค่ะ
นะพอตอนห้าสิบโอ้ยอายังแข็งแรง ยังโอ้โหโลดแล่น
อืม ค่ะ
ถ่ายแบบทำหนังสือนิตยสารอะไรต่างๆโอ้ยังยังโลดแล่นอยู่
ค่ะ
ทีนี้ต้นทุนของแต่ละผู้ชายแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อื
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะแรงบางคนอาจจะค่อย
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คนที่แรงเนี่ยมันก็ไปได้แต่แรงเนี่ยมันร้อยหนึ่งมีมันมีไม่เกินห้าคนสิบคน
ค่ะ อืม
แล้วอีกแปดเก้าสิบคนเนี่ยมันก็จะถอยลงมา
ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างเนี่ยอย่างอาเนี่ยพอเริ่มหกสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถึงจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยพลังหรือกำลังเนี่ยมันเริ่มถอยลง
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้อารมณ์ของคนเรานะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับต่อให้อายุหนึ่งร้อยปี
อืม
ก็ยังมีอารมณ์ยังมีความต้องการอยู่เพียงแต่ว่าได้หรือไม่ได้ในระบบของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้จักเสริมไม่รู้จักเติมไม่รู้จักแต่ง
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้หัวใจสำคัญนะ
ซึ่งสรุปได้ว่านะคะ
ต้องต้อง ค่ะ
อากังฟูยืนยัน
ใช่
ว่าดูแลตัวเองด้วย
ใช่
D.B.M.P Double Max Plus ของเราค่ะ
แน่นอนแน่นอน
ต้องบอกนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าอยากจะสุขภาพดีแบบนี้นะคะ รีบโทรไปปรึกษากันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะ
ได้
อา
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ